สวัสดีค่ะ สาวไทยยิ้มสวย สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับไอลีนและ
ไอได้อีกแล้วนะคะ
เย้ ก็คือตอนนี้นะคะไอลีนก็ได้กลับมาอยู่ที่ไทยใช่รอบนี้มาทั้งหมด 7 วันด้วยกันนะคะ ก็เป็นวันที่ 5 ที่เราได้มาอยู่ที่ไทยแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางเพื่อที่จะไปถ่ายทำคอนเทนต์ที่
วัดอรุณค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปวัดอรุณนะคะ เราก็ต้องไปที่ไหนคะ
Sense of Thai ไปแต่งชุดไทยก่อนเอาจริงไม่ได้ใส่ชุดไทยมานานมาก ครั้งล่าสุดของเราก็คือตอนม.6 นะคะ ใส่ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
โอ้โหปฐมได้มั้ง
<laughs> คือจะเล่าให้ฟังว่าตอนประถมอะคือไอด้ากับไอรีนนะคะ เรียนที่โรงเรียนที่ชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลร่มไม้ แล้วน่าจะประมาณแบบทุกวันพฤหัสมั้งมันจะเป็นวันที่เขาให้ใส่ชุดไทย
ใช่ ชุดไทยเขาให้ใส่ชุดไทยที่แบบใส่สบายสบายไม่ใช่ชุดไทยจัดๆแต่ว่าเราไม่รู้ไง คุณแม่เราก็เลยไปซื้อชุดไทยแบบ
แบบทองจ๋าแบบชุดไทยแบบไทยไทยซึ่งชุดนั้นก็ใส่แค่วันนั้นวันเดียวแล้วก็ไม่ใส่อีกเลย
เวอร์วังอลังการ
ตอนนี้ก็อีก 10 นาทีจะถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวพอถึงร้านแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะว่าที่ร้าน Sense of Thai มีชุดไทยอะไรบ้างและไอรินกับไอด้าจะแต่งชุดเป็น
สีไหน
สีอะไรกัน ไปกันเลย
ไปกันเลย ธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์นะคะ มหาลัยของไอรีนเอง แต่ไอรีนเรียนรังสิตนะ Long time no see จามา University ถึงแล้วนะคะ โซนนี้จะเป็น 600 บาท โซนนี้จะเป็น 700 บาท ก็โซนนี้จะเป็น 800 บาทค่ะ เดี๋ยวไอรินกับไอด้าจะเลือกจากโซน 800 เนาะ เอาเป็นสีอะไรเดียมันแบบมันสวยไปหมดทุกสีเลยอะ
จริง อันนี้ก็สวย
แต่โทนสีฟ้าสวยมากเลยอะอุ๊ย ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบว่ามีตั้งแต่ตุ้มหูสร้อยคอ กำไลแล้วก็เข็มขัดนะคะ ก็คือแบบบริการดีมาก ส่วนตอนนี้ก็มานั่งเรือเพื่อที่จะข้ามไปวัดอรุณนะคะ เป็นตั๋วเที่ยวเดียวขาไปคนละ 30 บาทนะคะ ส่วนวันนี้ก็ได้นัดพี่จอนไว้เพื่อที่จะไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะ ยังไงก็ไปเจอกันที่วัดอรุณกันค่ะโหแต่แดดแบบ ตอนแรกกลัวฝนนะ แต่ตอนนี้ต้องกลัวแดดแล้วถ้างั้นก็ไปเจอกันที่วัดอรุณนะคะ ไปกันเลย <laughs> พี่จอนนะคะ เอาของมาอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะเลย
ใหญ่เฉย
แดดมันแรงมากทุกคน ตอนนี้ก็กำลังหามุมอื่นอยู่ สวยค่ะ เลิศค่ะ สวยนะคะ วันนี้คือแบบอากาศดีมากอะทุกคน ท้องฟ้าสวยมาก กลัวฝนตกมากเลยตอนแรก แต่ว่าโชคดีมากเลยที่แบบว่า ฝนไม่ตกนะคะ สดใสไปอีก
เย้เก่งมากค่ะ <laughs> เก่งมาก let's go
เป็นไงบ้างคะมาถ่ายคอนเทนต์วันนี้
สนุกค่ะ
ตอนนี้กี่โมงคะ
5:43ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะนั่งเรือกลับท่ามหาราชกันนะคะ เหนื่อยไหมคะ
ก็เหนื่อยเพราะว่าเหงื่อมันออกแล้วก็ชุดมันแบบไม่ได้สบายเนาะ
ใช่
แต่ว่าสนุกค่ะ
รู้สึกว่าใส่ชุดไทยแล้วมันสวยอะ สภาพคือยมมากค่ะ ก็ขากลับก็30เหมือนกันใช่ไปกลับแค่60
ใช่
บาทเท่านั้นถูกมาก
แต่ขากลับนะคะเราต้องมีเงินสด
อ๋อใช่ เขาจะไม่รับสแกนจ่ายนะคะ ต้องมีเงินสดเท่านั้น
เจอกันที่ท่ามหาราชกันค่ะ
ไปกันเลย
สวยมากตรงเนี้ย ชมไม่ได้เลย